ร่วมเติมความคิดใกล้ชิดเศรษฐกิจการเงินโดย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารไทยพาณิชย์ การเงินธนาคาร
สวัสดีค่ะ ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ กับดิฉันทวีรัตน์ จิรดิลกค่ะ ผ่านไปเร็วนะคะ แป๊บเดียวเดือนพฤศจิกายนเรียบร้อยแล้ว มาเจอกันอีกครั้งวันจันทร์ที่ 2 พฤศจิกายน ลงทุนกันต่อนะคะ เริ่มต้นที่ราคาทองคำกันต่อค่ะ หลายๆคนบอกว่ารอคอยราคามันย่อจะได้เข้าไปซื้อเก็งกำไรกัน ราคาทองคำล่าสุดถ้าไปดูตัว Gold Spot นะคะวิ่งอยู่ที่ 1,141 เหรียญด้วยกันนะคะทิศทางจะลงต่อหรือไม่อย่างไร พูดคุยกับคุณธิพานววัฒนทรัพย์ค่ะ ประธานเจ้าที่บริหารจากบริษัท YLG Bullion and Future ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณมนต์คะทองคำรู้สึกว่าจะร่วงลงมาทำให้นักลงทุนที่รอจะเข้าซื้อนี่แหมตื่นเต้นกันใหญ่จะลงอีกหรือเปล่าคะ
ค่ะ ตัวราคาทองคำนะคะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยต่ำสุดในรอบ 4 สัปดาห์ได้เลยนะคะแล้วก็อย่างถ้าเราเทียบเช้าวันนี้กับสัปดาห์ที่แล้วจะเห็นได้ว่าปรับตัวลดลงมาเกือบๆ
อืม
30 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้แล้วนะคะ สาเหตุหลักๆเนี่ยก็เป็นในเรื่องของผลการประชุมของ FOMC ที่ออกมานะคะ ว่าถึงแม้ว่ารอบนี้ยังจะไม่ได้มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย แต่ดูแนวโน้มแล้วนะคะ ก็มีโอกาสน่าจะได้เห็นใน การประชุมรอบหน้าคือเดือนธันวาคมนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการตีความออกมาของกลุ่มนักลงทุนเลยทำให้ตัวราคาทองคำเนี่ยมีแรงเทขายลงมานะคะ
ค่ะ
มีการ เลยทำให้มีการปรับตัวลดลงค่ะ แล้วก็ถ้าเราไปดูอย่างกองทุน SPDR นะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเองก็มีการขายออกมานะคะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยค่ะขายออกมาประมาณสักโดยรวม 3 ตันนะคะ แต่วันศุกร์วันเดียวก็ขายออกมาที่ระดับประมาณ 2 ตันได้ค่ะ ก็คือโดยรวมก็เป็นในเรื่องของการกังวลนะคะ
อืม
ว่าจะได้เห็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายภายในสิ้นปีนี้ค่ะ
ค่ะ และอย่างนั้นแนะนำนักลงทุนปรับกลยุทธ์ตัวเองยังไงดีคะทั้งระยะสั้นกลางและยาวค่ะ
ค่ะ อย่างช่วงนี้นะคะ ก็คือตัวราคาทองคำเองเรามองว่าโอกาสในการปรับตัวลดลงต่อยังมีอยู่เหมือนกันนะคะ โดยที่แนวรับนะคะ 1,120 นะคะ เป็นแนวรับของวันนี้นะคะ ส่วนสัปดาห์นี้ค่ะ เรามองอยู่ที่ 1,080 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ ส่วนแนวต้านด้านบนนะคะ
อืม
อยู่ที่บริเวณ 1,150 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ ถ้าเราดูเป็นราคาเป็นเงินบาทแล้วนะคะ ก็จะอยู่ในกรอบระหว่าง 18,200 จนถึง 19,400 บาทต่อบาททองคำค่ะ
ค่ะนะคะดังนั้นใครที่มีสถานะ long หรือ short อยู่ช่วงนี้ต้องดูกันพิเศษ จุดไหนคือจุด
ค่ะ
cut ค่า cut loss คะ
ค่ะ อย่างช่วงนี้เองนะคะ เรายังแนะนำนะคะ ว่าถ้ามีการ rebound ขึ้นไปใกล้ๆบริเวณ 1,140 จนถึง 1,150 จุดนี้ยังเป็นจุดแนะนำขายออกมาก่อนนะคะ เพราะว่าเรามองว่ารอบนี้เองแนวต้านอาจจะขึ้นไปได้ไม่มากนักนะคะ ส่วนแนวรับค่ะ จุดที่เข้าซื้อนะคะ ก็คือว่า
อืม
จุดแรกค่ะ อยู่ที่บริเวณ 1,120 แต่ถ้ารอบนี้หลุด
ค่ะ
1,000 เหรียญลง 1,100 เหรียญนะคะ เรามองว่าจะมีโอกาสทดสอบใกล้ๆบริเวณ 1,080 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่ว่าบริเวณ 1,080 เนี่ยค่ะเป็นจุดหนึ่งที่มีโอกาสจะได้เห็น แต่ว่าอาจจะเป็นในช่วงสัปดาห์หน้านะคะ ขึ้นอยู่กับว่าในสัปดาห์นี้เองแรงซื้อจากฝั่งเอเชียเนี่ยมีมากแค่ไหนค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะนะสำหรับใครที่ลงทุนทองคำช่วงนี้ก็ต้องตามกันใกล้ชิดนิดหนึ่งนะคะใครที่มีสถานะลองอยู่นี่ต้องยิ่งดูใหญ่เลยนะใครที่ short อยู่ลองดูค่ะถ้ามันยังลงต่อก็ let profit run กันดูนะคะไปดูกันต่อนะคะกับทางด้านของงาน Money Expo เชียงใหม่จะจัดกันแล้วนะคะใกล้ๆเร็วๆนี้ 13-15 พฤศจิกายนเราไปแอวเหนือที่เชียงใหม่กันช่วงนี้อากาศยิ่งดีใหญ่เลยนะคะโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆในงานค่ะวันนี้เป็นของธนชาตนะคะ สิทธิพิเศษสำหรับงานนี้โดยตรงค่ะสินเชื่อรถยนต์นะคะสำหรับพี่น้องชาวเชียงใหม่นะคะก็ถ้ายื่นเอกสารครบรับสิทธิพิเศษ3ต่อต่อที่ 1 ผ่อนชำระค่างวดแสนละ59 บาทต่อวันต่อที่ 2 ผ่อนดีค่ะรับคืนดอกเบี้ยปีสุดท้ายเต็มๆนะคะต่อที่ 3 รับกระเป๋าเป้สกูแบ็ก และก็ของอื่นๆค่ะเมื่อสมัครคู่กับประกันภัยหรือออมสินพิเศษไปดูเงินฝากกันบ้างนะคะเมื่อเปิดบัญชีเงินฝากปลอดภาษีมหาเศรษฐีแหมชื่อดีนะคะ24 เดือนค่ะมีขั้นต่ำ 2,000 บาทรับฟรีนะคะหมอนโมนิโอนะคะ1ใบบัตรเดบิต cashback นะคะเมื่อสมัครบัตรเดบิต cashback พร้อมชำระค่าธรรมเนียม300 บาทและสมัครบริการธนชาต iNet หรือ SMS Alert รับฟรีค่ะหมอนโมนิโออีก1ใบนะคะ ไปดูที่บัตรเดบิตชัวร์กันบ้างค่ะเมื่อสมัครบัตรเดบิตชัวร์พร้อมชำระค่าธรรมเนียม649 บาทรับฟรีนะคะร่ม two-tone นะคะ1คันด้วยกันค่ะบัตรเครดิตกันบ้างนะคะสำหรับผู้สมัครบัตรเครดิต Drive ค่ะมีรายได้ 20,000 บาทขึ้นไปรับฟรีกระเป๋า Shower Bag ส่วนผู้สมัครบัตรเครดิต Life Visa Platinum นะคะมีรายได้ 30,000 บาทขึ้นไปหรือสมัครบัตรเครดิต Max Platinum หรือ Drive Platinum มีรายได้ 50,000 บาทขึ้นไปรับฟรีกระเป๋า T-Bank Ready Bag ค่ะและเมื่อใช้จ่ายผ่านบัตร 5,000 บาทขึ้นไปภายใน 30 วันรับฟรีกระเป๋า G2000 นะคะราคาขนาด 20 นิ้วหรือใช้จ่ายบัตรสูงสุด 5 คนแรกต่อเดือนโดยมีขั้นต่ำอยู่ที่ 100,000 บาทภายใน 30 วันรับไปเลย iPhone 6 Plus 16 กิกนั่นเองนะคะนี่คือข้อมูลดีๆที่มีมาฝากกันนะคะอย่าลืมค่ะในงานเราก็จะมีสัมมนาดีๆนะคะครั้งนี้นี่ฟรีด้วยนะสแกนหุ้นดีเด่นดังค่ะวันเสาร์ที่ 14 พฤศจิกายนเวลาบ่ายโมงตรงจนถึง 4 โมงเย็นนะคะที่เชียงใหม่ฮอลล์นะคะเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะคะวิทยากรค่ะคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทหลักทรัพย์ไอราจำกัดมหาชนคุณวิริยาราบพรมรัตนะรองประธานเจ้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ RHBOSK ประเทศไทยนั่นเองนะคะประเด็นสัมมนาค่ะฉวยจังหวะดีๆกันยามเศรษฐกิจโลกผันผวนนะคะแล้วเราก็ต้องมาสแกนหุ้นดีๆและต้องเป็นหุ้นเด่นและดังสร้างพอร์ตกำไรให้คุณผู้ชมนั่นเองจากแดงจะกลายเป็นเขียวจะเขียวอยู่แล้วจะเขียวยิ่งขึ้นนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมสามารถสำรองที่นั่งได้ในงานสัมมนาครั้งนี้ 026900921-2 026900921-2 ขอวันและเวลาทำการตอนนี้โทรได้เลยนะคะพักกันก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาตามกันต่อค่ะ